การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดชัยนาท งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่ สาม จากอดีตถึงปัจจุบัน หน่วยที่ หก เรื่อง ขุนสรรค์ วีรบุรุษแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้ ขุนสรรค์ วีรบุรุษแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย ประวัติศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ขุนสรรค์ หนึ่งในวีรบุรุษชั้นหัวหน้า ท่านเป็นชาวเมืองสรรคบุรี ก่อนที่จะสวมวิญญาณไทยอาสาป้องกันชาติ พร้อมด้วยพันเรือง นายทองเหม็น นายจันหนวดเขี้ยว นายทองแสงใหญ่ นายแท่น นายดอก นายอิน นายเมือง นายโชติ และนายทองแก้ว และคนไทยผู้รักชาติที่รวมตัวกันเพียง สี่ร้อย คนต่อสู้กับพม่า เพื่อรักษาแผ่นดินถิ่นเกิดณค่ายบางระจัน แม้ว่างานอาสาครั้งนั้นจะไม่สำเร็จ ด้วยความขาดแคลนทั้งกำลังพลและอาวุธ แต่ก็ได้ฝากชื่อเสียงไว้ให้กึกก้องไปทั้งแผ่นดิน แม้จะมีกำลังพลเพียงน้อยนิด แต่ก็ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิตเป็นราชพลี จนสามารถรบชนะกองทหารพม่าได้ถึงเจ็ดครั้ง ด้วยคุณงามความดีและความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของขุนสรรค์ดังกล่าว เพื่อเป็นการระลึกด้วยความกตัญญูที่ท่านต่อสู้กับข้าศึก และยอมสละชีวิตเพื่อป้องกันชาติ ชาวอำเภอสรรคบุรี จึงได้พร้อมใจกันเสียสละเงินคนละสองบาท จัดสร้างอนุสาวรีย์ขุนสรรค์ ซึ่งได้ประดิษฐานอยู่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอสรรคบุรี และได้จัดงานบวงสรวงดวงวิญญาณขุนสรรค์ขึ้นเป็นประจำทุกปี